ครั้งที่เขาเนี่ยเคยไปเช่าบ้านที่เป็นห้องแถวอะค่ะ อยู่ใกล้กับผู้หญิงคนนี้
อืม
ที่เป็น ที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขา เหมือนกับทำงาน คล้ายๆทำงานกลางคืนนะคะทำงานบาร์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ถ่ายให้ใคร
แล้ว
<laughs> ถ่ายไว้ดูเนี่ยแหละ
เขาก็คุยกับพี่ซีผู้หญิงคนนี้ชื่อ
ทำ หัวแบบอีนาคเลยหัวตั้งๆ
พี่ซีแล้วกันนะคะ
เอาเหรอ
ค่ะ
พี่ซีเนี่ยเขาก็คุยกับผู้หญิงชื่อบีว่าเออ พี่หนูเห็นพี่มาแบบ เลิกงานมาดึกทุกคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ไม่เห็นมีแบบ ยังไงอะคือเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มีแฟนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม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 
แล้ว ผู้หญิงคนนี้ชื่อบีเนี่ยค่ะ
อื อ <laughs> ขึ้นไม่ไหว
ก็พูดว่า อ๋อจริงๆอ่ะเขามีแฟนนะ
ฮึ บ
เดี๋ยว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 
แต่ว่าเขาเพิ่งมารู้ว่าแฟนเขาเนี่ยค่ะ
<laughs> ระวังระวังระวังของหล่น
มีภรรยาแล้วแล้วก็มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยมีความรู้สึก เสียใจ